ๆเกาลัดแหม มีแต่หน่วยใหญ่ พี่น้อง ป๊าด Heel groot kastanje. มีแต่หน่วยใหญ่ ป๊าด ตัวหน่วยอีหยัง คล้ายๆแอปเปิ้ล ซื้อไปลองกินก่อน หน่วยก็ยังแอปเปิ้ลเลยพี่น้อง ต้องลองสักหน่อย รสชาติจะเป็นยังไง จะพามากินผลไม้แปลก คล้ายๆแอปเปิ้ล แต่ก็บ่แม่นแอปเปิ้ลนะ มันเขียนนั่นว่าน่ะ เบอร์รี่ อีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เบิ่ง ผู้ใดอ่านถูก เบอร์รี่บ่พี่น้อง เบิ่งทรงก็คือจั่งอันไอ้คล้ายๆแอปเปิ้ล ตอนแรกก็นึกว่าแต่แอปเปิ้ลของอันไอ้เกาหลี ญี่ปุ่น ที่ว่าเขาอันกินกับอันไอ้พริกเกลือเนาะ ที่ว่ากรอบๆ หวานๆ แต่อันนี้จะมาซิมเบิ่งเนาะ ว่ามันสิกรอบสิหวานเนาะ เอ้ย ซิมเบิ่งแสงใน มันบ่กรอบเลยพี่น้อง อื้อหือ ส้มจี๊ด กัดเข้าไปบ่มีความกรอบ นุ่มอย่างเดียว เม็ดข้างในเป็นไงอะ เม็ดข้างใน โอ้โห ส้มดากจะออก เนื้อเป็นพลอยๆ อื้อหือ พริกเกลือ ใส่พริกเกลือ นึกว่าแต่สิกรอบสักหน่อย พี่น้อง อื้อหือ เนื้อก็ยังแอปเปิ้ล แต่มันบ่แม่นแอปเปิ้ลพี่น้อง มันส้มคือจั่งอัน คักกว่าบักยมอีก คักกว่าสลิมปิงไหม โอ้ แทนบักนาว แทนบักขาม โอ้ย มันเป็นพลอยๆเนื้อพี่น้อง พุทราอั่น เนื้อจะแน่นแซ่บกว่าเนาะ ถ้าเป็นพุทรา อันนี้แบบพลอยแบบเนื้อ เอาละลายในปาก โอ้ย กินเสียงดังก็มันส้มเนาะพี่น้อง <laughs> ไปหาซื้อมากินเด้อ ของแปลก ผลไม้ ว้าย ขนาดบักขามว่าผสมแล้ว อื้อหือ อื้อหือ ส้มคักส้มแน่ ผู้ใดมักของส้ม จัดโลด ร้านเอเชีย กล่องหนึ่งก็เกือบ 3 ยูโรอะพี่น้อง โอ้โห ส้มคัก ถ้าว่าบักค้อก็เปรียบเทียบกับบักค้อได้เลย โอ้โห ทั้งแซ่บทั้งส้มพี่น้อง หาว่างก่อน ส้มดากออก <laughs> ไปละ